อานิสงส์ของการสร้างบุญบารมี 12 ข้อมีดังนี้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราค่ะ 1. นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 15 นาที หรือเดินจงกรม อานิสงส์เพื่อสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดขึ้นทั้งภพนี้และภพหน้า เพื่อจิตใจที่ปล่อยวางจากกิเลสได้ง่ายขึ้น จิตจะรู้วิธีแก้ปัญหาชีวิตได้โดยอัตโนมัติ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ไม่มีวันอับจน ผิวพรรณผ่องใส สุขภาพกายและจิตแข็งแรง เจ้ากรรมนายเวรและญาติมิตรที่ล่วงลับจะได้บุญกุศล 2. สวดมนต์อย่างน้อยวันละครั้ง จะสวดช่วงเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ค่ะ อานิสงส์เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชีวิตหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมา แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง จิตจะเป็นสมาธิได้เร็วขึ้น แนะนำบทสวด พระคาถาพาหุงมหากา พระคาถาชินบัญชร พระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก เมื่อสวดเสร็จแล้วควรแผ่เมตตาทุกครั้งค่ะ 3. ทำบุญตักบาตรทุกเช้า อานิสงส์ได้ช่วยเหลือศาสนาต่อไปทั้งภพนี้และภพหน้าไม่ขาดแคลนอาหาร ตายไปไม่หิวโหย อยู่ในภพที่ไม่ขาดแคลน ข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ 4. ถวายยารักษาโรคให้วัด หรือออกเงินค่ารักษาพระตามโรงพยาบาลสงฆ์ อานิสงส์ก่อให้เกิดสุขภาพร่มเย็นทั้งครอบครัว โรคที่ไม่หายจะทุเลา สุขภาพกายจิตแข็งแรง อายุยืนทั้งภพนี้และภพหน้า ถ้าป่วยก็จะไม่ขาดแคลนการรักษา 5. สร้างพระพุทธรูปถวายวัด หรือร่วมสร้างพระพุทธรูป อานิสงส์ผ่อนปลนหนี้กรรมให้บางเบา ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง ครอบครัวเป็นสุข ได้เกิดมาอยู่ในร่มโพธิ์ของพระพุทธศาสนาตลอดไป 6. ทำหนังสือหรือสื่อต่างๆเกี่ยวกับธรรมะแจกฟรีแก่ผู้คนเป็นธรรมทาน อานิสงส์ธรรมทานชนะการให้ทานทั้งปวง ผู้ให้ธรรมจึงสว่างไปด้วยลาภยศ สรรเสริญ ปัญญา และบุญบารมีอย่างท่วมท้น เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่คาดฝัน 7. บวชชีพราหมณ์ หรือบวชพระ อานิสงส์ได้ตอบแทนคุณพ่อแม่อย่างเต็มที่ ช่วยผ่อนปรนหนี้กรรม อุทิศผลบุญให้ญาติมิตรและเจ้ากรรมนายเวร สร้างปัจจัยไปสู่นิพพานในภพต่อๆไป ได้เกิดมาอยู่ในร่มโพธิ์ของพุทธศาสนา จิตเป็นกุศล 8. บริจาคเลือดหรือร่างกาย อานิสงส์ผิวพรรณผ่องใส สุขภาพแข็งแรง ช่วยต่ออายุ ต่อไปจะมีผู้คนคอยช่วยเหลือไม่ให้ตกทุกข์ได้ยาก เทวดาปกปักรักษา ได้เกิดมามีร่างกายที่งดงามในภพหน้า ส่วนภพนี้ก็จะมีราศีผุดผ่อง 9. ปล่อยปลาที่ซื้อมาจากตลาด รวมทั้งปล่อยสัตว์ ไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆด้วยค่ะ อานิสงส์ช่วยต่ออายุ ขจัดอุปสรรคในชีวิต ชดใช้หนี้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยกระทำไว้ ทำมาค้าขึ้น การงานคล่องตัวไม่ติดขัด 10. ให้ทุนการศึกษา บริจาคหนังสือ หรือสื่อการเรียนต่างๆ เป็นอาสาสมัครสอนหนังสือ อานิสงส์ทำให้มีสติปัญญาดี ในภพต่อๆไปจะฉลาดมีปัญญา ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนอย่างรอบรู้ สติปัญญาสมบูรณ์ดีพร้อม 11. ทำทาน ให้เงินขอทาน หรือให้เงินคนที่เดือดร้อนที่ไม่ใช่การให้ยืม อานิสงส์ทำให้เกิดลาภไม่ขาดสายทั้งภพนี้และภพหน้า ไม่ตกทุกข์ได้ยาก เกิดมาชาติหน้าจะร่ำรวย ไม่มีหนี้สิน ความยากจนในชาตินี้จะทุเลาลง จะได้เงินทองกลับมาอย่างไม่คาดฝัน 12. รักษาศีลห้าหรือศีลแปด อานิสงส์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐครบบริบูรณ์ ชีวิตเจริญรุ่งเรือง กรรมเวรจะไม่ถาโถม ภัยอันตรายจะไม่ย่างกราย เทวดานางฟ้าปกปักรักษา ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังจนจบค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ